สวัสดีครับผมแชมป์นะครับจาก Piggy Film ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล้องฟิล์ม TLR ตัวนี้นะครับ PIGEONFLEX นะครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นตัวต้นแบบนะครับของกล้องยาชิก้านะครับหรือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับก่อนที่ยาชิก้าจะผลิตขึ้นมานะครับผมนะเราจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่ายาชิมะนะครับเซกิเนาะ อันนี้ก็คือก่อนที่จะเป็นยาชิก้านะครับเนาะเขาก็จะเป็นตัวนี้มาก่อนนะครับกล้อง TLR ของยาชิก้าก็คือจะมีต้นแบบมาจากกล้องตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเหมือนรุ่นต้นแบบก่อนที่จะไปเป็นยาชิก้านั่นเองเนาะ ก็จะมาดูคร่าวๆนะครับตัวเลนของกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเลนหายากตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นเลน โทมิโอกะ นะครับตัวนี้คือถ้าถามว่าเป็นเลนคุณภาพดีนะครับผมเนาะก็คือเป็นเลนคุณภาพดีเจ้าหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นเลนที่หายากด้วยนะครับสำหรับตลาดกล้องฟิล์มนะครับนี่ คือกล้องตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องที่เป็น rare item ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเนาะสำหรับกล้องตัวนี้เนาะทั้งตัวเลนทั้งตัวเอ่อรุ่นของกล้องนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับหาไม่ค่อยได้ในตลาดเท่าไหร่นะครับผมเนาะโอเคอันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นกล้อง TLR Rare item นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดู การใช้งานนะครับคร่าวๆของกล้องตัวนี้กัน นะครับผมเนาะโอเคนะครับขั้นแรกนะครับใส่ฟิล์มนะครับเวลาใส่ฟิล์มนะครับเราจะเปิดฝาหลังนะครับเปิดแบบนี้นะครับผมนี่ เวลาเราเปิดฝาหลังขึ้นมานะครับห้องฟิล์มมันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับของกล้อง TLR นะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือ เราต้องมีตัวนี้ไว้นะครับนี่ นะครับ ต้องมีแกนใส่ฟิล์มไว้นะครับติดอยู่ในตัวกล้องตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีแกนใส่ฟิล์มเนี่ยเราจะใส่ฟิล์มม้วนใหม่เข้าไปไม่ได้เลยนะครับผมเนาะ เวลาจะใช้งานนะครับก็คือของมันต้องมีนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่มีก็คือใช้งานไม่ได้เนาะ โอเคนะครับใส่ฟิล์มนะครับก็ใส่เข้าไป นี่กดลงไปแบบนี้นะครับ ลากฟิล์มเข้ามา ชิบชิบชิบ เอาฟิล์มเสียบเข้าไปในร่องแกนนะครับผมแล้วก็ หมุน หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอหมุนไปเรื่อยๆเราจะเจอกับคำว่า start นะครับ ถ้าเจอคำว่า start แล้วก็ให้ปิดฝากล้องเลยนะครับ โอเคปิดฝากล้องให้ตัวเวลาปิดฝากล้องนะครับให้ตัวล็อกนะครับมาอยู่ตรง กับตัวแกนล็อกของเขานะครับตรงนี้มันจะมีแกนล็อกเนาะ ก็ดันกลับมา แบบนี้ นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเวลาเราใส่ฟิล์มไปแล้ว นะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นเอ่อมันเป็นกล้องแบบ TLR รุ่นแรกๆนะครับคือเขาจะไม่มี ตัวนับฟิล์มให้นะครับเวลาเรา ใส่ฟิล์มเข้าไปเนี่ยเราต้องหมุนดูเองนะครับเนาะ นี่เวลาเราใส่ฟิล์มเข้าไปเราก็จะหมุนนะครับตอนเราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยสำหรับฟิล์มรุ่นใหม่นะครับมันจะมีตัวเลขขึ้นมาตรงนี้เลยเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นฟิล์มรุ่นเก่านะครับมันก็จะมีคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าตัวตัวฟิล์มรุ่นใหม่มันจะตัวเล็กกว่าแค่นั้นเองนะครับ เวลาหมุนมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอเลขเจอเลขหนึ่งแบบนี้นะครับนั่นก็คือภาพแรกแล้ว เนาะโอเคนะครับภาพแรกพร้อมถ่ายแล้ว เนาะโอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายการวัดแสงก่อนนะครับพอดีกล้องตัวเนี้ยมันจะไม่มีวัดแสงในตัวนะครับมันจะเป็นกล้องระบบกลไกล้วนๆเนาะก็จะมี ปกติผมจะใช้ ตัววัดแสงนะครับแบบนี้ นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเป็นตัววัดแสงของ Sekonic นะครับผมเนาะเราสามารถกดเลือก ไอ เอส โอ ได้นะครับเลือก Speed Shutter ได้นะครับเวลาเรากดเลือกเนี่ยกล้องมันจะไอตัว วัดแสงนะครับจะคำนวณรูรับแสงให้เรา อ๋อแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเวลาเราเอาไปใช้งานนะครับก็คือแนะนำนะครับเวลาถ่ายกล้องแบบนี้นะครับ เวลาถ่ายกล้อง ที แอล อาร์ แบบนี้แนะนำให้ถ่ายกลางแจ้งนะครับไม่แนะนำให้ถ่ายในร่มนะครับเพราะว่าเออกล้องมันโฟกัสนะครับเอ่อค่อนข้างจะ บอกว่ายังไงดีมันจะเห็นชัดยากกว่ากล้องรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือแนะนำให้ใช้ก็คือใช้ถ่ายกลางแจ้งเนาะอย่างตอนนี้นะครับผมก็เลือก ปรับ speed shutter นะครับปรับ speed shutter แล้วก็กดวัดแสงนะครับ กล้องมันก็จะบอกรูรับแสงที่เหมาะสมให้นะครับหรือว่าถ้าจะใช้งานนะครับผมมีแอปหนึ่งนะครับก็คือเป็นแอป วัดแสงนะครับในมือถือ มันจะเป็นแอปตัวนี้นะครับนี่ แอล เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับผมเคยทำ รีวิวไว้ในช่องนะครับผมเนาะเราสามารถกดเลือกได้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เราจะใช้รูรับแสงเท่าไหร่นะครับผมรูรับแสงเท่าไหร่ speed shutter เท่าไหร่สามารถเลือกได้เลย เนาะก็จะคร่าวๆประมาณนี้ นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ ไอ เอส โอ สองร้อย เอฟ หนึ่งจุดสี่ speed หกสิบ นะครับ นี่บอกข้างในจอมือถือแบบนี้ นะครับผมเนาะ ก็คือเลือกใช้ได้ เนาะ โอเคนะครับสำหรับวัดแสงวัดแสงก็คือเลือกใช้ได้ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็เราจะมาดูการปรับพวก speed shutter แล้วก็รูรับแสงของกล้องนะครับเนี่ยตรงวงแหวนตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวปรับ ตัว speed shutter นะครับนี่เวลาเราปรับนะครับมันจะมี ตัว mark นะครับ mark speed shutter แล้วก็จะมีตัว ตัวลูกศรนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับนี่ให้มันตรงกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ปรับรูปรับรูรับแสงนะครับนี่มันสามารถโยกได้นะครับ นี่นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ เอฟ สามจุดห้า นะครับนี่รูรับแสงเนาะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ เอฟ สามจุดห้า ไปจนถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลย นะครับผมเนาะอันนี้เป็นตัวปรับ ปรับรูรับแสงนะครับ ปรับ speed shutter เนาะโอเคนะครับเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็นการเปิด ตัวกล้องขึ้นมาเพื่อโฟกัสนะครับผมเนาะนี่แบบนี้ นะครับ เวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ยเราจะหมุนโฟกัสตรงนี้นะครับ วงแหวนตรงนี้นะครับ วงแหวนตรงนี้สำหรับการหมุนโฟกัส นะครับเวลาหมุนก็คือ หมุน ให้มันชัดนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ เวลาหมุนก็คือหมุนให้มันชัด นะครับ แต่ตอนนี้ผมถ่ายในห้องเนาะมันค่อนข้างมืดนะครับผมนี่ มันค่อนข้างจะมืดนะครับ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าไปใช้งานกันจริงๆนะครับ แนะนำให้ถ่ายกลางแจ้งนะครับ เวลาหมุนเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่าในช่องมองมันชัดแล้วมันเบลอตรงไหนยังไงนะครับ แล้วมันก็จะมีส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้กด มันจะเป็นตัวแว่นขยายนะครับ เอาไว้ส่องชัดลึกนะครับผม เวลาเราต้องการโฟกัสวัตถุตรงไหนให้มันชัดแน่นอนนะครับส่องผ่านตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแว่นขยาย เนาะ โอเคนะครับผมอ่ะในเมื่อเราโฟกัสเสร็จแล้วนะครับสำหรับกล้องตัวนี้เนาะโฟกัสเสร็จแล้วนะครับ ปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงเสร็จแล้วนะครับ เราจะกดถ่ายทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวขึ้นชัตเตอร์ของกล้อง นี่แบบนี้นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ของกล้อง แล้วก็กดถ่ายได้ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือถ่ายไปแล้วหนึ่งรูป นะครับผมเนาะโอเค เมื่อเราถ่ายไปแล้วหนึ่งรูปนะครับ อยากถ่ายรูปต่อไปทำยังไงนะครับ ก็หมุนตัวนี้ต่อนะครับ เลขสองก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับแนะนำนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้นานๆนะครับ หรือว่าเออเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ขึ้นฟิล์มทิ้งไว้นะครับ เราก็ต้องปิดรูตรงนี้ ไว้ก่อนนะครับผมเนาะห้ามเปิดทิ้งไว้นะครับ ไม่แนะนำให้เปิดทิ้งไว้เนาะโอเค ก็ ขึ้นฟิล์มไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ปรับ speed shutter เหมือนเดิมนะครับ ปรับปรับ speed shutter รูรับแสงเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นฟิล์มนะครับ แล้วก็กดถ่าย อันนี้ก็คือเสร็จกระบวนการการถ่ายรูปที่สองไปแล้ว นะครับผมเนาะก็เดินแล้วก็ถ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เราก็ถ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่รูปที่สามนี่รูปที่สามเสร็จแล้วนะครับ นี่ ขึ้นฟิล์มนะครับ ปรับ speed shutter เราควรจะปรับ speed รูไอกับรูรับแสงนะครับ ปรับ speed shutter กับรูรับแสงให้เสร็จก่อนนะครับ เราถึงจะค่อยขึ้นฟิล์ม เนาะโอเคนะครับ ขึ้นฟิล์มเสร็จแล้วก็กดถ่ายได้เลย นะครับนะก็ speed shutter นะครับ ก็ปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับ ปรับได้ตามค่าที่เราวัดแสงได้ เนาะนี่โอเคนะครับ ปรับให้มันตรงกับ mark นะครับ ปรับให้มันตรงกับ mark แบบนี้นะครับ นี่ ยิ่งก็ปรับนะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีช้าเร็วตาม speed นะครับยิ่งเลขน้อยยิ่งช้านะครับม่านชัตเตอร์ยิ่งเปิดนานแบบนี้ นี่โอเคนะครับ ตาม speed shutter เลยนะครับผมเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาดู self timer นะครับผมเนาะอ่ะดัน self timer ลงมานะครับ ดันตัวขึ้นฟิล์มนะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดถ่าย ตัว self timer ก็จะนับเวลาถอยหลังให้แบบนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแต่กรณีตอนนี้นะครับสมมุติว่าเราใส่ฟิล์มไปแล้วแบบนี้นะครับไม่แนะนำให้ กด รัวๆแบบนี้นะครับเพราะว่ายิ่งเราขึ้นฟิล์มนะครับกดถ่ายไปเรื่อยๆแค่ไหนนะครับรูปมันก็จะซ้อนลงไปแค่นั้นนะครับก็สมมติว่าถ่ายเลขสามแล้วก็ขึ้นเลขสี่ไปต่อได้เลย นะครับนี่แบบนี้นะครับรูปที่สามรูปที่สี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ขึ้นฟิล์มแล้วก็กดถ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับยกเว้นแต่เราจะอยากถ่ายภาพซ้อนนะครับเราถ่ายภาพแรกไปแล้วนะครับอ่าเราถ่ายภาพแรกไปแล้วก็ ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็กดถ่ายต่อได้อีกนะครับผมเนี่ยถ้าถ่ายแบบนี้นะครับมันจะเป็นภาพซ้อนไปเลย เนาะโอเคนะครับก็ การรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะส่วนอาจจะบอก เอ่อตรงนี้นะครับเลนส์สองชุดนี้เนาะสำหรับกล้อง ที แอล อาร์ นะครับเลนส์ชุดบนนะครับเอาไว้สำหรับการโฟกัสนะครับ เลนส์ตัวล่างนะครับเอาไว้สำหรับการเก็บบันทึกภาพนะครับก็แนะนำนะครับเวลาบางทีนะเวลาเราจับกล้องเนี่ยเราเห็นในช่องมองนะครับว่ามือเราจะไม่ไปโดน ตัวเลนนี้นะครับแต่มือเราเผลออาจจะไปโดนตรงนี้แล้วเราเผลอไปกดปุ่มชัตเตอร์เนี่ยแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้นิ้วเราติดเข้าไปในภาพได้นะครับก็คือแนะนำนะครับเวลาจับกล้องนะครับให้จับประมาณแบบนี้นะครับปรับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจับประมาณแบบนี้แล้วก็กดปุ่มชัตเตอร์ออก นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นการแนะนำที่เคยเกิดจากความผิดพลาดของผมเองเนาะก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าการใช้งานนะครับตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นฟิล์มไปเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ตัวเลขมันก็จะ run ไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับสมมติว่าเรากดถ่ายไปเรื่อยๆนะครับในหกละตัวนี้มันจะถ่ายได้สิบสองรูปนะครับ เจ็ดนะครับเวลาเราขึ้นขึ้นตัว เอ่อขึ้นตัวฟิล์มนะครับขึ้นเลขไปเรื่อยๆนะครับก็ขึ้นชัตเตอร์กดถ่ายไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆชิบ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  นี่แปดนะครับก็คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ การนับฟิล์มตรงนี้นะครับเนาะอ่ะก็สรุปการใช้งานคร่าวๆนะครับเท่าที่ดูเนาะสมมติว่าอ่ะเริ่มต้นนะครับเราขึ้นฟิล์มไปก่อนนะครับขึ้นฟิล์มถึงเลขแล้วนะครับอ่ะวัดแสงนะครับวัดแสงหมุนหมุนปรับนะครับ speed ชัตเตอร์รูรับแสงนะครับให้เหมาะสมตามที่เราวัดแสงได้เสร็จแล้วเนาะอ่ะ จากนั้นก็มาขึ้นฟิล์มทิ้งไว้นะครับปรับโฟกัสนะครับผมปรับโฟกัสให้ชัดนะครับจากนั้นก็กดถ่าย อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับการใช้งานของกล้องตัวนี้ นะครับเนาะอ่ะถ้าเกิดว่ารูปต่อไปนะครับก็ขึ้นฟิล์มไปอีกเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยขึ้นฟิล์มไปอีกเหมือนเดิมเสร็จแล้วนะครับวัดแสงก่อนนะครับปรับ speed สมมุติว่าตอนนี้ผมถ่ายกลางแจ้งเนาะถ่ายกลางแจ้งมากๆเนี่ยใช้ speed สูงสุดที่กล้องมีนะครับ speed สองร้อยนะครับสมมุติผมใช้ฟิล์ม เอ่อใช้ฟิล์มสักประมาณ ไอ เอส โอ ส่วนใหญ่ฟิล์มโปรเนี่ยตัวหนึ่งหกศูนย์มันก็สวยแล้วนะครับอย่างฟิล์ม Kodak Portra หนึ่งหกศูนย์เนาะก็จะใช้ speed สองร้อยนะครับ F สักประมาณ น่าจะ ห้าจุดหก นะครับผมเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็วัดแสงนะครับขึ้นฟิล์มตัวเราปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็ขึ้นฟิล์มนะครับปรับโฟกัสนะครับแล้วก็กดถ่าย นี่โอเคนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการการถ่ายหนึ่งภาพนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต หมุนฟิล์มนะครับให้มันกลับเข้าไปในม้วนก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าถ่ายเนี่ยก็คือเลขมันจะ run ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนาะถ้าเกิดว่าถ่ายๆกันก็คือเลขมันจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอ่ะ run ไปเรื่อยๆนะครับผม นะพอมันเลยเลขสิบสองแล้วเนี่ยเราก็หมุนได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะม้วนฟิล์มกลับเข้าไปในแกนเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ชิบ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 ไปแบบนี้ อ่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอ่ะเราหมุนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโอเคแล้วเนาะเราก็มาเปิดฝาหลัง เปิดฝาตรงนี้นะครับ ดันไปเลย โอเคนะครับฟิล์มเราก็จะเก็บอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับผม แบบนี้นะครับอย่างนี้ก็คือส่งฟิล์มให้ร้านรับสแกนได้เลย โอเค ก่อนปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับเอาตัวนี้ล็อกนะครับตรงกับหมุด แล้วก็ดัน โอเค นะครับนี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล้องตัวนี้นะครับรีวิววิธีการใช้งานนะครับแล้วก็จุดต่างๆของกล้องนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับกล้องตัวนี้ก็คือขึ้นฟิล์มนะครับปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงวัดแสงให้ถูกต้องนะครับปรับโฟกัสแล้วก็กดชัตเตอร์แค่นั้นเองนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็น leaf shutter นะครับชัตเตอร์ออกแบบมาแบบ จะเป็นชัตเตอร์ยุคเก่านะครับคือแบบนี้สามารถถ่ายซ้อนได้เรื่อยๆนะครับถ่ายซ้อนกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่ก็ระวังการใช้งานนะครับบางครั้งเราลืมขึ้นฟิล์มนะครับนี่เรา ขึ้นชัตเตอร์กดถ่ายไปมันอาจจะทำให้ภาพซ้อนได้ นะครับผมเนาะโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวนะครับกล้อง PIGEONFLEX ตัวนี้นะครับผมเนาะก็สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
Piggy Film